โอเคครับผมเรามาพบกันในรุ่นใหญ่ของเรานะครับรุ่นนี้รุ่นที่สามก็เรียกว่า เก้าสิบเก้า SL นะเป็นตัว L เลยนะครับไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่ของเราเนี่ยจะมีหลังคาครอบเอาไว้เลยเพราะว่าเราเน้นเรื่องของการใช้งานโดยเฉพาะนะครับเรามาตามดูกันนะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่มีอะไรเสริมเติมแต่งขึ้นมา ในส่วนนั้นนี่ก็เช่นเดียวครับมีจอไมค์แล้วก็มีที่วัด กำลังของ แบตเตอรี่ของเรา เช่นเดียวกันครับนี่คือจะเป็นสวิตช์เดินหน้าและถอยหลัง กดเดินหน้ากดถอยหลังและนี่ก็จะเป็นเกียร์เช่นเดียวกันเกียร์ speed บน แล้วก็ไฟหน้า นะครับในส่วนด้านนี้นี่คือสิ่งนี้มันเป็น ซ้ายมือก็จะเป็นไฟสูงต่ำ นะครับในส่วนด้านนี้แล้วก็จะมี อุปกรณ์เรียกว่าไฟเลี้ยวนะฮะแตรเราเพิ่มขึ้นมาตัวนึงครับเนื่องจากเรามีกระจกก็จะเป็นปัดน้ำฝนก็จะตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปัดน้ำฝนด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาทดลองดู อ่านี่ครับสวิตช์ปัดน้ำฝน อ่าปัดน้ำฝนของเรานะครับ นะเพราะว่าในใช้งานเนี่ยอาจจะฝนตกก็ได้ในส่วนนี้เสียงแตร อ่าเช่นเดียวกันครับลองฟังเสียงถอยหลังเราดู นี่คือทำให้เรารู้ว่าไอ้กำลังอยู่ที่เกียร์ถอยหลังอยู่นะในส่วนด้านนี้ ครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับมีเบรกมือ เราต้องล็อกเบรกมือเอาไว้ปลดล็อกเบรก นะครับตัวนี้เป็นตัว เน้นเรื่องของการบรรทุกการใช้งานโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่าลืมนะครับการขึ้นลงทุกครั้งเนี่ยให้ปิดสวิตช์เอาไว้ด้วยนะครับนี่คือแบตเตอรี่ของเรานะครับในส่วนด้านนี้เราจะใช้แบตแห้ง รุ่นนี้เป็นรุ่นแบตแห้งด้วยกันนะครับ ทั้งหมดก็คือ ห้าก้อนด้วยกันหกสิบโวลต์มีเบรกเกอร์ตัดในส่วนด้านนี้นี่ก็คือเราใช้แบตเตอรี่แห้ง มาดูด้านหลังของเราครับในส่วนของกรณีบรรทุกของเรา นี่คือสิ่งที่กระบะเราสามารถบรรทุกและสามารถเปิดได้ทั้งสามฝั่งเลย แต่จะเปิดฝั่งหลังก็ได้ นะครับ โอเคไหมครับเปิดฝั่งข้างก็ได้ มันสามารถเปิดได้ทุกฝั่งเลยทุกข้างเลยในส่วนด้านนี้ แน่ นะครับ หรือแม้กระทั่งเปิดฝั่งนั้นเราเปิดได้ทั้งหมดสามฝั่งด้วยกัน เพราะว่าเวลาขึ้นของเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะขึ้นของไปในฝั่งไหนเราก็สามารถเปิดได้ทั้งสามฝั่งเลย นี่คือสิ่งที่เราเตรียมมาเพื่อจะกับใช้งานโดยเฉพาะเลย รุ่นนี้จะใช้ขนสินค้าการเกษตรหรือสินค้าอะไรก็ได้ในส่วนด้านนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถพับได้จับได้ นะครับในส่วนด้านนี้ อ่า เอาละครับเรามาดูอุปกรณ์ที่มันสามารถทำให้ตัวรถตัวนี้มันสามารถยกขึ้นมาได้ด้วยแล้วก็สามารถพับออกมานะครับนี่เป็นลิ้นชักในการที่จะล็อกเอาไว้ ถ้าหากเราใช้งานแล้วก็ต้องล็อกเอาไว้ เพื่อที่ไม่ให้มันกระเทือนนะครับแต่ถ้าเราปลดดู เพื่อที่เราจะมาทดลองดูให้นะครับในส่วนด้านนี้ เราจะยกตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่ให้ดูว่ากระบะหลังเป็นเช่นใดนี่ครับ มันสามารถยกขึ้นมาได้ นะครับแล้วในมีโช้คอัพในด้านนี้สำหรับยกกระบะยังไม่พอเรามีโช้คอัพคู่ แล้วก็แหนบคู่นะครับเพื่อที่ ในการรองรับน้ำหนักคันนี้รับหนักรับน้ำหนักได้ถึงห้าร้อยกิโลนี่คือด้านของ อ่าตัวกล่อง control เซ็นเซอร์ทั้งหมดแข็งแรงทั้งหมดครับในส่วนด้านนี้ ในด้านนี้เราก็ยังมีส่วนของหลังคาที่ครอบคลุมอยู่ นะครับวันนี้นะครับในเอต้านะครับ Inter Corporation นะครับก็ขอแนะนำในรุ่นของรุ่นไซส์ใหญ่นะครับในส่วนด้านนี้นะครับตัวนี้ เก้าสิบเก้า SL ครับ ก็อย่าลืมนะครับในส่วนของ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็อยากที่จะแนะนำในในด้านนี้นะครับสนใจก็ติดต่อด้านนี้ได้เราจะมีการบริการในส่วนด้านนี้ให้ นะครับ นะครับโอเคนี่คือเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ ไลน์ โอ เอ ของเราครับ ศูนย์ หก สอง หก สาม สอง สาม สอง สี่ หก ด้วยกันแล้วก็ คิว อาร์ Code ด้วยกัน โอเคนะครับถึงนั้นนี้เราพบกันครับขอบคุณครับ